เผยราคา Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด จากเบลเยียม มีราคาเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เผยราคา Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด จากเบลเยียม มีราคาเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลจาก วู ผู้ให้บริการด้านเครือข่ายในประเทศเบลเยียม ได้พลาดเผยราคาสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของทาง Samsung อย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ครับ โดยล่าสุดครับหน้าราคาที่เผยมานี้ก็ได้ถูกลบออกไปแล้วด้วยครับ ซึ่งตามรายงานระบุว่าเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญาของสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S ยี่สิบเอ็ด จะมีราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วน Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Plus ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทครับ และรุ่น Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งทุกรุ่นครับ เป็นรุ่น รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก โดยราคาที่มีข้อมูลนี้สอดคล้องกับข้อมูลที่เผยออกมาก่อนหน้านี้ครับ เว้นแต่ว่าราคาของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่มีส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยูโรครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าจะมีราคาที่ไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ